ลองหลับตาและจินตนาการตามนะ คุณกำลังยืนอยู่กลางดินแดนสีขาวที่ไกลที่สุดบนโลก แอนตาร์กติกา ลมหนาวพัดแรงจนเหมือนมีใบมีดบางๆเฉือนผ่านผิวหนัง อุณหภูมิติดลบ 40 องศา บรรยากาศเงียบสนิทจนแม้แต่เสียงลมหายใจก็ดังเกินไป พื้นหิมะราบเรียบทอดยาวสุดสายตา ไม่มีต้นไม้ ไม่มีสัตว์ ไม่มีเสียงนก ไม่มีแม้แต่กลิ่นของสิ่งมีชีวิต ทุกอย่างนิ่งจนเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน และในท่ามกลางความว่างเปล่านี้เอง หลายคนเชื่อว่าที่นี่ไม่ใช่แค่ทวีปน้ำแข็งธรรมดา แต่เป็นแหล่งซ่อนความลับที่ใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติ ความจริงที่ถูกซ่อนมานานหลายทศวรรษ สิ่งที่รัฐบาลหลายประเทศไม่อยากให้โลกได้รับรู้ และวันนี้หมีน้อยอยากเล่าจะพาคุณดำดิ่งไปสำรวจฐานลับปีศาจในทวีปแอนตาร์กติกา ปรากฏการณ์และทฤษฎีสมคบคิด เรื่องราวลึกลับระดับตำนานที่ถูกเล่าขานมานานกว่า 70 ปี ว่ากันว่ามันมีทั้งเสียงกรีดร้องใต้ธารน้ำแข็ง เงาแปลกๆที่เดินตัดหน้ากล้องดาวเทียม และโครงสร้างปริศนาที่เหมือนถูกสร้างขึ้นไม่ใช่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ไม่มีเสียงอะไรเลย นักสำรวจบางคนเล่าว่าพวกเขาเห็นช่องทางลับใต้พื้นน้ำแข็งลึกลงไปหลายร้อยเมตร บางคนได้ยินเสียงโลหะกระทบกันทั้งที่รอบตัวมีแต่หิมะ บางคนเห็นแสงสีฟ้าสว่างวาบใต้พื้นน้ำแข็ง มันเคลื่อนที่เร็วเกินกว่าจะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ แต่ที่ลึกลับที่สุด คือเรื่องเล่าจากยุคสงครามโลกครั้งที่สองว่ามีกองกำลังเยอรมันเคยสร้างฐานวิจัยลับที่นี่ ฐานที่ทำการทดลองบางอย่างที่ไม่ควรถูกปลุกขึ้นมา และเมื่อสงครามจบ ทุกอย่างกลับหายไป ไม่มีหลักฐาน ไม่มีคำอธิบาย เหลือแค่ตำนานและข่าวลือที่ยิ่งฟังยิ่งน่าขนลุก คืนนี้เราไม่ได้จะบอกว่าทั้งหมดนี้จริงหรือไม่ แต่เราจะพาคุณไล่ร่องรอยตั้งแต่เอกสารลับที่ถูกเปิดเผย ดาวเทียมที่จับภาพสิ่งแปลกปลอม วิเคราะห์ปรากฏการณ์แปลกประหลาดที่เกิดขึ้นจริง และมาดูว่าทำไมแอนตาร์กติกาถึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของหนึ่งในทฤษฎีสมคบคิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก หลายคนเชื่อว่าใต้ผืนหิมะแอนตาร์กติกามีสิ่งปลูกสร้างบางอย่างเก่าแก่กว่ามนุษย์ บางคนบอกว่ามันคือฐานของมนุษย์ต่างดาว บางคนบอกว่ามันคือฐานของนาซีที่สร้างเทคโนโลยีเหนือมนุษย์ บางคนบอกว่ามันคือเมืองใต้ดินของอารยธรรมที่ล่มสลายไปแล้ว แต่ที่แน่คือมีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้นมากมายในสถานที่ที่ควรจะว่างเปล่ามากที่สุดบนโลกใบนี้ เรื่องมันเริ่มจากปี 1938 ถึง 1939 ตอนที่นาซีเยอรมนีส่งเรือชวาบ้านลานเดินทางไปยังแอนตาร์กติกาอย่างเป็นทางการ เพื่อทำแผนที่และเก็บตัวอย่างน้ำแข็ง แต่เอกสารหลายชิ้นระบุว่าแท้จริงแล้วพวกเขากำลังค้นหาพื้นที่สร้างฐานลับ ซึ่งต่อมามีชื่อว่านอยชวาเบนแลนด์หรือดินแดนใหม่ของเยอรมนี ตั้งแต่นั้นมานักทฤษฎีจำนวนมากเชื่อว่า พวกนาซีได้ค้นพบถ้ำใต้พื้นน้ำแข็งที่ใหญ่พอสำหรับสร้างโรงงานอาวุธและห้องทดลองเทคโนโลยีลับ รวมทั้งโครงการเครื่องจักรปีศาจของฮิตเลอร์อย่างดีกล็อกด้วย สิ่งที่ทำให้คนยิ่งสงสัยคือ หลังจบสงครามโลกครั้งที่สองกองทัพอเมริกาได้เปิดปฏิบัติการครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ในดินแดนหิมะแห่งนี้ ชื่อว่า Operation High Jump นำโดยพลเรือเอกริชาร์ดเบิร์ด กองทัพที่ใช้ใหญ่เกินเหตุ มีทั้งเรือรบ เรือบรรทุกเครื่องบิน เครื่องบินทิ้งระเบิด และทหารกว่า 4,000 นาย แต่เอกสารถูกเขียนว่าเป็นภารกิจวิทยาศาสตร์ มันฟังดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลใช่ไหม ทำไมต้องใช้กองกำลังขนาดนี้เพื่อสำรวจน้ำแข็ง หลังจบภารกิจพลเรือเอกเบิร์ดให้สัมภาษณ์นักข่าวสั้นๆ แต่ประโยคนี้ทำให้โลกตะลึงจนถึงทุกวันนี้ เขาบอกว่าเรากำลังเผชิญกับศัตรูที่สามารถบินจากขั้วโลกไปทั่วโลกภายในไม่กี่ชั่วโมง ศัตรูอะไรบินเร็วขนาดนั้นในปี 1947 คำตอบเดียวที่คนจำนวนมากนึกถึงคือ บางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ ต่อมาในยุคดาวเทียม มีภาพถ่ายแปลกๆจากนาซาและ Google Earth ที่เผยให้เห็นหลุมกว้างถึง 80-100 เมตร อยู่กลางน้ำแข็งลึก หลายภาพถูกลบภายหลัง หลายพิกัดถูกปิดกั้นไม่ให้เข้าถึง นักบินที่บินผ่านเส้นทางล่างสุดของโลก รายงานพบวงกลมบนหิมะเหมือนรอยลงจอดของอะไรบางอย่าง บางคนเห็นแสงสีฟ้าพุ่งขึ้นจากพื้นน้ำแข็ง มันเคลื่อนที่เร็วเกินกว่าจะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ และบางครั้งเรือวิจัยก็ถูกสัญญาณรบกวนจนสื่อสารไม่ได้เป็นชั่วโมง โดยไม่มีเหตุผลทางเทคนิคใดอธิบายได้ มีนักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มเชื่อว่าแอนตาร์กติกาอาจมีช่องเปิดสู่โลกชั้นในหรือ Hollow Earth เป็นโพรงยักษ์ที่อยู่ใต้แผ่นน้ำแข็งลึกที่เชื่อมกันเหมือนเครือข่ายอุโมงค์ และภายในอาจมีระบบนิเวศที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน อาจมีแหล่งพลังงานหรืออารยธรรมที่พัฒนาเทคโนโลยีสูงกว่ามนุษย์ ส่วนนาซาและรัฐบาลสหรัฐไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้ตรงๆ แต่หลายโปรเจกต์ลับที่เคยตั้งฐานวิจัยในแอนตาร์กติกาถูกยกเลิกกระทันหัน นักวิจัยบางคนกลับมาเล่าว่า เราได้เห็นบางสิ่ง แต่บอกไม่ได้ ประโยคแบบนี้ยิ่งทำให้ทุกอย่างคลุมเครือไปกันใหญ่ แล้วคำถามคือทำไมต้องปิด หรือจริงๆ แล้วมันอาจเกี่ยวข้องกับความมั่นคงระดับโลก หรือมีบางสิ่งที่ไม่ควรถูกเปิดเผย สิ่งที่น่าคิดคือทวีปแห่งนี้ไม่ได้เป็นเหมือนที่เราเห็นจากรูปถ่าย ใต้ผืนน้ำแข็งลึกหลายพันเมตร ซ่อนไว้ด้วยภูเขาไฟที่ยังตื่นตัวอยู่ แม่น้ำไหลใต้หิมะ และทะเลสาบเหนือธรรมชาติกว่า 400 แห่งที่ไม่เคยสัมผัสกับชั้นบรรยากาศนานเป็นล้านปี ในนั้นอาจมีสิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการแตกต่างไปคนละทางกับโลกภายนอก อาจมีจุลินทรีย์ร้ายแรง หรืออาจมีอะไรที่ใหญ่กว่านั้น อะไรที่เราไม่เคยพบ เพราะมนุษย์สำรวจแอนตาร์กติกาเพียง 0.1%เท่านั้น บางทีสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดกว่าเรากำลังจ้องมองเราอยู่ในความมืดที่มนุษย์ไม่เคยแตะต้อง จากที่ที่ห่างไกลเกินกว่าเทคโนโลยีจะส่องลงไปได้ จากใต้ชั้นน้ำแข็งหนาทึบของแอนตาร์กติกาที่ลึกลงไปหลายพันเมตร ลึกพอที่จะซ่อนอารยธรรมหนึ่งเอาไว้ได้ทั้งอารยธรรม บางคนเชื่อว่าพวกมันไม่ได้จากไปไหน แต่เลือกซ่อนตัว เลือกเฝ้าดู เลือกศึกษาพฤติกรรมของมนุษย์เงียบๆมานานหลายร้อยปี ความลับทั้งหมดนี้อาจไม่ใช่ความจริงที่ถูกปิดบัง แต่เป็นความจริงที่ไม่อยากให้มนุษย์รู้ก่อนเวลาอันควร เพราะถ้าเรายังไม่เข้าใจโลกตัวเองดีพอ เราจะรับมือกับสิ่งที่อยู่ใต้ธารน้ำแข็งนั้นได้อย่างไร บางทีพวกมันกำลังดูว่ามนุษย์จะพร้อมมากพอหรือยัง ที่จะรู้ว่าบนโลกใบเดียวกัน มีสิ่งมีชีวิตที่ล้ำหน้าเกินกว่าที่เราคิด และกำลังสังเกตเราอยู่ในทุกการเคลื่อนไหว และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของฐานลับปีศาจในแอนตาร์กติกา หนึ่งในทฤษฎีสมคบคิดที่น่าสนใจ ขนลุก และชวนให้ตั้งคำถามกับโลกที่เราเหยียบอยู่ทุกวันนี้ ว่ามันอาจไม่ได้ว่างเปล่าอย่างที่คิด